นิทานธรรมะ เรื่อง ใฝ่ร้อนจะนอนเย็น ใฝ่เย็นจะดิ้นตาย วรุณชาดก นานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอาจารย์ที่สาปาโมก ประจำอยู่ที่เมืองตักกศิลา อันเป็นเมืองมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ตั้งอยู่ในแคว้นคันธาระ มีนักศึกษาเล่าเรียนเป็นศิษย์อยู่ห้าร้อยคน วันหนึ่ง ศิษย์นักศึกษาเหล่านั้นพากันไปหาฟืนในป่า ต่างคนต่างกุลีกุจอเก็บฟืนกัน ในจำนวนนักศึกษาเหล่านั้น มีนักศึกษาหนุ่มคนหนึ่ง เป็นคนมีนิสัยเกียจคร้าน เขามองเห็นต้นกลุ่มใหญ่ต้นหนึ่ง เข้าใจว่าเป็นต้นไม้แห้ง หมายตาไว้ว่าจะเก็บเป็นฟืน แต่โดยที่เป็นคนมีนิสัยเกียจคร้าน จึงคิดว่า นอนพักเสียก่อนสักครู่ก็ได้ ตื่นขึ้นมาค่อยขึ้นต้นหักกิ่งเป็นฟืนหอบมัดเอาไป เขาจึงใช้ผ้าปูนอนที่โคนต้นกลุ่มนั้น แล้วนอนหลับสนิทไป นักศึกษาคนอื่นๆ พากันมัดฟืนเป็นมัดๆแล้ว ก็แบกกลับไป มีนักศึกษาคนหนึ่ง เดินผ่านนักศึกษาขี้เกียจที่นอนหลับอยู่โคนต้นกลุ่ม ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน เขาจึงใช้เท้ากระทืบเบาๆที่หลัง เป็นการปลุกให้เขาตื่น แล้วก็เดินเลยไป นักศึกษาหนุ่มผู้เกียจคร้าน โดนเพื่อนปลุกด้วยวิธีพิเศษอย่างนั้นก็ตื่นทันที รีบลุกขึ้น ขยี้ตาให้หายง่วง แล้วก็รีบตะลีตะลานปืนขึ้นต้นกลุ่ม เพื่อจะหักกิ่งไปทำฟืน เขารีบเหนี่ยวกิ่งลงมาตรงหน้า แล้วก็หักเต็มแรง พอหักแล้ว ปลายไม้ที่ลัดขึ้นก็ดีดถูกตาแตก เขาต้องใช้มือข้างหนึ่งปิดตาไว้ ใช้มืออีกข้างหนึ่งหักกิ่งกลุ่มสดๆลงมาจากต้น แล้วมัดเป็นฟืน แบกกลับไปโดยเร็ว พอไปถึงบ้านพักอาจารย์ที่สาปาโมก ก็โยนมัดฟืนกิ่งกลุ่มสดทิ้งไปบนมัดฟืนไม้แห้ง ที่นักศึกษาคนอื่นๆเขากองไว้ก่อนแล้ว เย็นวันนั้นมีคนจากชนบทมาเชิญอาจารย์ที่สาปาโมกไปทำพิธีสวดวนพราหมณ์ที่บ้านของเขาในวันรุ่งขึ้น อาจารย์ที่สาปาโมกจึงสั่งศิษย์ทั้งหลายว่า วันพรุ่งนี้ตอนเช้า พวกเธอต้องไปที่หมู่บ้านตำบลหนึ่ง เพื่อร่วมกันทำพิธีสวดวนพราหมณ์ แต่จะต้องรับประทานอาหารเช้าเสียก่อนจึงจะเดินทางไปกันได้ จึงต้องให้ทาสีต้มข้าวต้มแต่เช้ามืด ทาสีลุกขึ้นต้มข้าวต้มแต่เช้ามืดตามคำสั่ง แต่เพราะความมืด ทาสีจึงไปหยิบฟืนกิ่งกลุ่มสดมาใช้ แม้เขาจะพยายามใช้ปากเป่าก่อไฟนานเพียงไร ก็ไม่สามารถทำให้ไฟลุกได้จนสาย ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงจากขอบฟ้าแล้ว ไฟก็ยังไม่ติด เพราะเป็นฟืนสด นักศึกษากลุ่มที่จะเดินทางไปทำพิธีสวดมนต์พราหมณ์ในชนบท ซึ่งรอรับประทานอาหารข้าวต้มอยู่ เห็นว่าทาสีไม่สามารถจะต้มข้าวต้มให้ได้ จึงไปกราบเรียนอาจารย์ที่สาปาโมกว่า ไม่สามารถจะเดินทางไปทำพิธีในชนบทตามคำสั่งได้ เพราะเหตุไรจึงไปไม่ได้ อาจารย์ถาม ตอนที่พวกผมเดินทางไปหาฟืนในป่าเมื่อวานนี้ มีนักศึกษาชายจอมขี้เกียจคนหนึ่ง พรรคพวกคนอื่นๆ เขารีบกุลีกุจอหาฟันและมัดรวมเป็นมัดเรียบร้อย ได้มาคนละมัด เจ้านักศึกษาหนุ่มจอมเกียจคร้านคนนั้น ปูผ้านอนโคนต้นกลุ่มนอนสบายเลย พอเพื่อนๆเขาหาฟืนได้ครบทุกคน และจะกลับสำนักเรียน เพื่อนคนหนึ่งจึงสะกิดปลุกให้เขาตื่น พอตื่นขึ้นมา หูตายังมัวมัวเพราะยังไม่หายงัวเงีย เขาก็รีบปีนขึ้นต้นกุ่ม เหนี่ยวกิ่งกุ่มสด เพื่อจะหักทำฟืน พอหักแล้วถึงกุ่มส่วนที่เหลือก็เกี่ยวตวัดถูกตาแตก เขาต้องใช้มือข้างหนึ่งปิดตาไว้ ใช้มืออีกข้างหนึ่งหักกิ่งกุ่มสดลงมาจากต้น แล้วมัดเป็นฟืน แบกกลับไปโดยเร็ว พอไปถึงบ้านพักอาจารย์ทิสาปาโมก ก็โยนมัดฟืนกิ่งกุ่มสดทิ้งไปบนมัดฟืนไม้แห้ง ที่นักศึกษาคนอื่นๆเขากองไว้ก่อนแล้ว ทาสีตื่นต้มข้าวต้มแอ้งมืด มาหยิบมัดฟืนไป ก็หยิบมัดฟืนที่อยู่ข้างบน จึงหยิบไม้ฟืนสดมัดสุดท้ายที่นักศึกษาตาแตกนำมากองไว้ ข้างบนจึงก่อไฟไม่ติด ต้มข้าวต้มไม่ได้ รอจนสายก็ไม่ได้รับประทานอาหารข้าวต้ม จึงไม่สามารถจะเดินทางไปทำพิธีในชนบทได้ หัวหน้านักศึกษารายงานยาวเหยียดให้อาจารย์ทิสาปาโมกทราบโดยตลอด อาจารย์ทิสาปาโมกฟังรายงานจบแล้วพูดว่า ความผิดพลาดเสียหาย หรืองานพิธีกรรมที่เสียไปในครั้งนี้ ก็เพราะการกระทำของคนโง่ จึงกล่าวคำประพันธ์เป็นคติเตือนใจบทหนึ่งว่า งานใดมีความจำเป็นรีบด่วนต้องกระทำก่อน คนใดเก็บงานนั้นไว้กระทำในตอนหลัง คนนั้นย่อมประสบความเดือดร้อนเสียหาย เหมือนนักศึกษาหนุ่มที่หักกิ่งกุ่มสดทำฟืน เดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ นิทานเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าทรงเล่าให้พระภิกษุกลุ่มหนึ่งฟัง ขณะที่พระองค์ประทับอยู่ที่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี โดยทรงปรารภพระภิกษุชื่อติสสะเป็นต้นเหตุ เรื่องของพระติสสะมีความเป็นมาดังนี้ คือสมัยที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี เย็นวันหนึ่ง มีชายเมืองสาวัตถี ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันจำนวน สามสิบ คน ถือเครื่องสักการะบูชาและผ้า ชวนกันไปที่วัดเชตวัน เพื่อจะฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้า พอได้เวลา พระพุทธเจ้าก็เสด็จออกจากพระคันธกุฎีภายในวัดเชตวัน เสด็จมาสู่ศาลาธรรมสภา เพื่อแสดงพระธรรมเทศนา กลุ่มชายหนุ่ม สามสิบ คนนี้ ฟังพระพุทธเจ้าเทศน์ก็เลื่อมใส พร้อมใจที่จะออกบวชพร้อมกัน จึงพากันเข้าไปกราบพระบาทพระพุทธเจ้า และกราบทูลขอบวช พระพุทธเจ้าก็ทรงรับเป็นอุปัชฌาย์บวชให้ตามความปรารถนาของพวกเขา พระภิกษุใหม่ทั้ง สามสิบ รูปนั้น อยู่ที่วัดเชตวันกับอาจารย์และพระอุปัชฌาย์เป็นเวลาห้าพรรษาแล้ว ท่องบนสวดมนต์ ภาวนาได้คล่องแคล่วพอสมควรแล้ว ฝึกหัดเย็บย้อมจีวรเป็นดีแล้ว จึงลาอาจารย์ไปบำเพ็ญสมณธรรมในป่า ก่อนจะไปได้พากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลให้พระพุทธเจ้าตรัสบอกกรรมฐาน เพื่อยึดเป็นทางปฏิบัติให้พ้นทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิด พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกกรรมฐานตามที่ทรงเห็นว่าเหมาะสมแก่อัธยาศัยของแต่ละคน พระภิกษุใหม่ทั้ง สามสิบ รูปนั้น เรียนปฏิบัติกรรมฐานโดยตรงจากพระพุทธเจ้า เมื่อเรียนเข้าใจดีแล้ว จึงกราบบังคมลาพระพุทธเจ้าไปบำเพ็ญสมณธรรมกรรมฐานในป่า ในกลุ่มภิกษุหนุ่มสามสิบรูปนั้น มีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งชื่อติสสะ มีนิสัยเกียจคร้าน ไม่มีความภาคเพียรในการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ติดใจในรสอาหาร คือเป็นพวกบริโภคนิยม ชอบฉันอาหารดีๆ เกิดความคิดขึ้นมาว่า เราคงจะไปอยู่ในป่าไม่ได้แน่ๆ เพราะคงจะหาอาหารรสชาติดีฉันได้ยาก การที่เราจะไปทนปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ในป่า จะไม่เกิดประโยชน์อะไรแก่เราเลย เรากลับดีกว่า ท่านเดินตามภิกษุเพื่อนๆกันไปได้นิดหนึ่ง ก็กลับไปอยู่วัดในเมืองตามเดิม ฝ่ายเพื่อนพระใหม่ ยี่สิบเก้า รูปนั้น ก็เดินทางจาริกไปถึงเมืองโกศล ถึงหมู่บ้านชายแดนแห่งหนึ่ง พิจารณาเห็นว่าเป็นสถานที่เหมาะสมสำหรับอยู่จำพรรษาปฏิบัติธรรมกรรมฐาน จึงพร้อมใจกันจำพรรษาอยู่ที่ป่าของหมู่บ้านนั้น ทุกรูปมีความตั้งใจจริง ไม่ประมาท ปฏิบัติกรรมฐาน คือวิปัสสนากรรมฐานอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่จำพรรษา ทุกรูปก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ครั้นออกพรรษา ปวารณาแล้ว ก็ชวนกันเดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี พระพุทธเจ้าทรงต้อนรับและทรงสรรเสริญพระภิกษุเหล่านั้น ที่บวชจริงและปฏิบัติจริง จนได้บรรลุมรรคผลสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ครั้นแล้วพระภิกษุทั้งหมดนั้นก็กราบทูลลาพระพุทธเจ้าไปอยู่ในแดนป่าต่อไปอีก โดยจะเริ่มออกเดินทางในเช้าของวันรุ่งขึ้น ตอนที่พระอรหันต์หนุ่ม ยี่สิบเก้า รูปกลับมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ทรงต้อนรับ ทรงสรรเสริญพระอรหันต์หนุ่มเหล่านั้น พระติสสะก็อยู่ที่นั้นด้วย พระติสสะเห็นเพื่อนๆปฏิบัติธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์ และเห็นพระพุทธเจ้าทรงต้อนรับ ทรงสรรเสริญพระอรหันต์เพื่อนๆกันอย่างดียิ่ง จึงเกิดความอยากที่จะปฏิบัติธรรมกรรมฐานบ้าง เพื่อที่จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ให้พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญบ้าง เหมือนพระเพื่อนๆของตนเอง พระติสสะเริ่มลงมือปฏิบัติกรรมฐานในคืนนั้นเลยทีเดียว บำเพ็ญเพียรจัด ปฏิบัติอย่างเคร่งเครียดและเคร่งครัด รีบเร่งและรีบรัดจนเกินไป ไม่ยอมพักผ่อนเลย เดินจงกรมเลยตลอด พอถึงยามสอง ทั้งๆที่ยืนพิงแผ่นกระดานสำหรับพัก เผลอหลับไป กลิ้งตกกระดูกขาแตก เกิดความรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง พระอรหันต์ที่เป็นเพื่อนเก่าของพระติสสะ ซึ่งพักอยู่กุฏิใกล้ๆกัน เมื่อทราบว่าพระติสสะเพื่อนเก่า ปฏิบัติธรรมอย่างเรียบเร่งเคร่งเครียด จนยืนหลับหกล้มกระดูกขาแตก ก็ชวนกันปรนนิบัติดูแลช่วยรักษาพยาบาลในฐานะเพื่อนเก่า เพราะไม่อาจจะทอดทิ้งเพื่อนที่เจ็บป่วยประสบอุบัติเหตุร้ายแรงไปได้ ทำให้ไม่สามารถออกเดินทางไปอยู่ในป่า ตามที่กราบทูลลาพระพุทธเจ้าแล้วเมื่อวันนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าทรงพบพระอรหันต์หนุ่ม ยี่สิบเก้า รูปนั้น จึงตรัสถามว่า พวกเธอบอกลาเมื่อวานว่าจะเดินทางไปอยู่ในป่ากันไม่ใช่หรือ พระอรหันต์กลุ่มนั้นจึงกราบทูลถึงข้อขัดข้อง หรือสาเหตุที่ทำให้ต้องงดการเดินทางไปอยู่ในป่าตามที่กราบทูลลาไว้แล้ว ตั้งแต่เย็นวานนั้น โดยกราบทูลรายงานเรื่องพระติสสะหกล้มกระดูกขาแตกให้ทรงทราบโดยตลอด พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในชาตินี้เท่านั้นนะ ที่พระติสสะรวบรัดและรีบร้อนทำความเพียรในเวลาที่ไม่ควรทำจนทำให้เป็นอุปสรรคขัดข้องต่อการเดินทางของพวกเธอ แม้ในชาติก่อน พระติสสะนี้ก็ได้ทำตัวเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางไปของพวกเธอเหมือนกัน เมื่อเป็นอุปสรรคต่อการเดิน ภิกษุทั้งหลายนั้นกราบทูลให้ทรงเล่าเรื่องในอดีต พระพุทธองค์จึงทรงนำนิทานธรรมะเรื่องที่เล่ามาข้างต้นนี้ มาเล่าให้พระภิกษุทั้งหลายฟังในวันนั้น
นิทานเรื่องนี้ ให้สาระและคติสอนใจหลายอย่างเช่นเดียวกัน โดยจะขอนำมาแยกกล่าวสักสามสี่ประเด็นคือ หนึ่ง เพื่อนที่รักกันอย่างแท้จริง มักจะไม่ทอดทิ้งกัน แม้ว่าเพื่อนคนใดคนหนึ่งจะมีฐานะตำแหน่งต่ำกว่า เพื่อนรุ่นเดียวกันก็ไม่ทอดทิ้ง ยังเป็นห่วง ยังคอยช่วยเหลือค้ำจุน เท่าที่จะช่วยกันได้ สอง การคบกับเพื่อนๆหมู่มาก เราไม่ควรทำตัวให้เป็นภาระหนักของเพื่อนๆ ไม่ควรจะเอาเปรียบเพื่อนๆ แต่ควรจะทำตามเพื่อนๆ โดยเฉพาะการกระทำที่ดี ซึ่งจะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้า สาม การทำงานมักจะมีลำดับความเร่งด่วนในตัวของมัน งานไหนเป็นงานเร่งด่วน ควรรีบทำก่อน งานไหนไม่กำหนดความเร่งด่วน ควรทำในภายหลัง หากแยกลักษณะงานได้เช่นนี้ จะไม่ทำให้งานสับสน สี่ การทำงานร่วมกับเพื่อนๆ หรือคนหมู่มาก ควรจะพร้อมอกพร้อมใจกันทำ ไม่ใช่ ปล่อยให้เพื่อนๆทำไป ตัวเองนอนหลับอย่างสบาย พอเพื่อนๆเขาทำเสร็จ ตัวเองก็รีบตาลีตาลานทำบ้าง ซึ่งทำให้ผิดพลาดเสียหาย หรือเกิดอันตรายได้ง่าย เข้ากับคำพังเพยที่ว่า ใฝ่ร้อนจะนอนเย็น ใฝ่เย็นจะดิ้นตาย